สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นัด myrogaming นะครับวันนี้นะครับนัดก็จะมาเหมือนกับแนะนำนะครับ build สำหรับการเก็บเลเวล Rogue นะครับในช่วงเลเวล1-50 นะครับและเพื่อนๆสามารถที่จะ adapt หลังจาก 50 ได้เลยนะครับโดย build ที่นัดจะมาแนะนำวันนี้นะครับเพื่อนๆสามารถที่จะเล่นได้ทุกสายเลยนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องเล่นแค่ Twisting Blade นะครับเพราะว่า key หลักวันนี้นะครับนัดจะมาแนะนำเกี่ยวกับ Vampiric Power Build นั่นเองนะครับในการที่เพื่อนๆจะใช้ในการเก็บเลเวลนะครับซึ่งเพื่อนๆสามารถที่จะ apply ในการใช้นะครับเกี่ยวกับ ได้ทั้งหมดเลยก็คือไม่ว่าเพื่อนๆจะเล่น Barrage Rogue Penetrating Shot Flurry Rogue หรือว่า Twisting Blade นั่นเองนะครับแต่สายที่นัดคิดว่าเก็บเลเวลได้เร็วที่สุดนะตอนนี้น่าจะเป็น Barrage แล้วก็ Penetrating Shot นะครับหลังจากแบบ Vampiric Power อะไรต่างๆออกมาแล้วนะครับแต่เพื่อนๆหลายคนอาจจะชอบ Twisting Blade ก็ได้แล้วแต่ Play Style อันนี้จากมุมมองจากการที่นัดเคยเล่น Twisting Blade แล้วก็ Penetrating Shot แล้วก็ Barrage มานะครับ นัดให้ทั้ง 3 อันเนี้ยสามารถที่จะเล่นได้นะครับอ่ะโอเค เรามาดูกันดีกว่านะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะดูได้ที่ Max Roll เลยว่าอัพอะไรก่อนหลังนะครับ เพราะว่าวันนี้นะครับสิ่งที่นัดจะมาแนะนำเพื่อนๆจริงๆนะครับ จะเป็นเหมือนกับ Vampiric Power นะครับ ก็คือจะเป็นไอตัวตรงนี้นั่นเองนะเพื่อนๆน่าจะเห็นนะครับ ก็คือจะเป็น Vampiric Power นะครับทั้ง 5 อันที่เพื่อนๆจะสามารถใส่ได้นะครับซึ่ง Vampiric Power เนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะเลือกใช้ได้ตั้งแต่เลเวล1หลังจากเพื่อนๆทำ Seasonal Quest ได้เลยก็คือเป็นไอ Quest ที่มันเป็นรูปไออันเนี้ยเดี๋ยวผมเอามาดูให้ ก็คือที่มันจะเป็นรูปเหมือนกับ ใบไม้ใบไม้นั่นเองนะ key หลักนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะ <coughs> เก็บเลเวลตาม Nightmare Dungeon Fast Level ไปเลยก็ได้ หรือเพื่อนๆสามารถที่จะเก็บเลเวลตาม Seasonal Quest นะครับ โดยเพื่อนๆจะได้เหมือนกับ <coughs> Vampiric Power ที่แบบดีที่สุดของเรานะครับ ตอนประมาณเลเวล40 หรือ 50 นี่แหละ แล้วแต่เพื่อนๆเริ่มแล้วก็แล้วแต่เรื่องที่เพื่อนๆโฟกัสนั่นเองนะฮะซึ่ง patch นี้นะครับภาคนี้นัดขอบอกไว้เลยว่า การเก็บเลเวลถือว่าเป็นอะไรที่สนุกมาก เพราะว่าเพื่อนๆไม่จำเป็นที่จะต้องโฟกัสที่ Nightmare Dungeon อยู่แล้ว ยกเว้นNightmare Dungeon หรือการ spam dungeon ยกเว้นคนที่อยาก min max นั่นเองนะฮะแต่ถ้าเพื่อนๆเบื่อในการลง dungeon spam Nightmare เพื่อนๆก็สามารถที่จะเลือกลงอันนี้ได้นะครับ Open World Blood Harvest นั่นเองนะถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆในการเก็บเลเวลนะครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับสำหรับ Vampiric Power ที่ดีที่สุดในการเก็บเลเวลของ Rogue นะครับจะมีอยู่หลักๆเลยมันจะเหมือนกับถูกล็อกหลังจาก 1 Seasonal Quest แล้วก็ 2 นะครับ Quest Board ของ Seasonal นะครับ ก็คือเพื่อนๆหลายคนนะครับ ถ้าดูคลิปเหมือนกับ Vampiric Power ของนัด 2 คลิปก่อนหน้านี้แล้วเพื่อนๆจะเข้าใจเลยว่ามันได้มาจากไหนนะครับ Vampiric Power นะครับจะได้มาจาก2แหล่ง3แหล่งด้วยกันนะครับ 1 ก็คือการที่เพื่อนๆไปฟาร์มเหมือนกับ Blood Harvest ตรงนี้นะครับBlood Harvest ปุ๊บเพื่อนๆก็จะได้เหมือนกับ Potent Blood มาก็คือเวลาเพื่อนๆกด I แล้วก็กดไปที่ Vampiric Power เพื่อนๆกด Spend ปุ๊บ เพื่อนๆจะสามารถ Unlock ได้โดยการที่กดไปแล้วก็กดเหมือนกับ Allocate XP ก็คือเหมือนกับเป็นการเหมือน Unlock แต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะ up level เพื่อนๆก็ทำเหมือนกันระบบเหมือนกริบเลยนั่นเองนะครับ แต่ อันที่เราได้จาก Potent Blood เนี่ยหรือว่า Blood Harvest ที่เราฟาร์มเนี่ยน้อยมากครับ คือเขาเรียกน้อยมากหมายความว่า แทบจะแบบไม่ใช่ตัวหลักในการเพิ่ม damage ของเรา ตัวหลักในการเพิ่ม damage ของเราจะอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆกด PI เหมือนเดิม เพื่อนๆน่าจะเห็นแล้วนะครับ ก็คือจะเป็นเหมือนกับ Metamorphosis แล้วก็ Moonrise แล้วก็รวมไปถึง Accursed Touch นะครับ Metamorphosis นะครับ เพื่อนๆน่าจะเห็นตรงคำนี้นะครับว่า acquire from ก็แปลว่าได้จากนั่นเองนะ แล้วก็ Moonrise Moonrise กับ Metamorphosis นะครับ 2 อันนี้นะเพื่อนๆจะได้จากการทำ quest ก็คือเป็นเหมือนกับ2 quest สุดท้าย2 quest สุดท้ายเลยนะครับ2 quest สุดท้ายของ Seasonal Quest นั่นเองก็คือถ้าเพื่อนๆเล่นไปเรื่อยมันจะจบที่ประมาณเลเวล40-50แบบประมาณนั้นโดยประมาณนะครับก่อนขึ้น World Tier 3นะ อันแรกที่เพื่อนๆจะได้เพื่อนๆจะได้ Moonrise ก่อน แล้วก็ตามมาด้วย Metamorphosis นะครับอันที่ ดีที่สุดในการเก็บเลเวลและการแปะ debuff ก็คือเป็น Accursed Touch นะครับ Accursed Touch ก็คือจะเพื่อนๆจะได้จากไอ้นี่ Hunter Acclaim Board นะครับ Hunter Acclaim Board เพื่อนๆหลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยเราจะได้มายังไง เราจะได้มายังไงนะครับ ก็คือพูดง่ายเพื่อนๆทำคอนเทนต์อะไรก็ตามนะครับใน World ที่มันจะมีแวมไพร์ ลง dungeon ก็ได้นะครับแต่แหล่งที่ได้มากที่สุดก็คือ 1 Seasonal Quest 2 ก็คือจะเป็น Blood Harvest นั่นเองนะฮะซึ่งพูดง่ายๆนะครับถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะ enjoy เกี่ยวกับBorrow Power ใหม่ ต้องการที่จะแปลงร่างเป็นแวมไพร์ต้องการไม่ใช่เป็นแวมไพร์ต้องการแปลงร่างที่จะเป็นเหมือนกับ ค้างคาว แล้วก็โจมตี skill AOE แบบอลังการดูแบบเข้ากับธีมซีซั่นนี้ ก็แนะนำให้ทำ seasonal ก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ พอปลดล็อกได้แล้วเพื่อนๆค่อยไปเก็บเลเวลก็ยังไม่สายนะ เพราะว่าเอฟเฟกของ skill ถือว่าดีมากๆอ่ะนำมาพูดกันถึงเกี่ยวกับ เขาเรียกว่า 5 อันที่เพื่อนๆควรใช้ดีกว่า 5 อันที่เพื่อนๆควรใช้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตาม play style นะครับอ่ะอันหลักๆเลยที่จะขาดไม่ได้คือ Accursed Touch ซึ่งนั้นบอกไปแล้ว Accursed Touch เนี่ยได้มาจากไอเนี่ยตรงบอสนะ ซึ่งได้มาหลังๆเลยก็คือแบบแถวที่ 2 นะครับ Accursed Touch เนี่ยเพื่อนๆมันจะทำให้การแปะ debuff ของเพื่อนๆง่ายขึ้นคลาสอื่นนะครับสามารถที่จะแปะ debuff ได้ง่ายก็คือพูดง่ายๆเขาเอาแบบเหมือนกับ เดี๋ยวผมเอาให้ดูอ่ะสมมติเขาเอาไอ้ skill นี้ใส่ไปใช่ไหมก็คือ Call Familiar หรืออะไรก็ตาม คือพูดง่ายๆเขาใช้ skill ที่โจมตีของเขาอยู่แล้ว เขาจะแปะ debuff ใส่กับ monster ทันทีที่เรียกว่า Vampiric Curse Vampiric Curse เนี่ยจะเป็นเหมือนกับ skill ที่แปะ debuff ทำให้เราสามารถที่จะโจมตี monster นั้นๆได้แรงขึ้นเดี๋ยวนัดจะแปะลิงก์นะครับเกี่ยวกับ Canva ไว้ก็คือเป็นการอธิบายแบบโดยรวมทั้งหมดเลยแปล skill Vampiric Power เพื่อนๆจะได้ไปดู คลิปนี้มันจะได้ไม่ยาวเกินไปเพื่อนจะ
ซึ่งการที่เพื่อนๆ
activate เหมือนกับ Vampiric Power ของเพื่อนๆนะครับ หรือว่าใช้งานก็คือเหมือนกับ Vampiric Curse ทำ damage นะครับ เพื่อนๆจำเป็นที่จะต้องทำอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูก่อน เพื่อนๆจะเห็นสัญลักษณ์ตรงนี้ใช่ไหมครับ using defensive macabre หรือ agility skill คือหลักๆในการที่เพื่อนๆจะ trigger หรือทำเหมือนกับ เอฟเฟกของ Vampiric Power ของเพื่อนๆในซีซั่นใหม่ได้ จะมีอยู่ 3 skill ก็คือจะเป็น Shadow Step แล้วก็ Dash แล้วก็ Caltrope นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะแบ่ง point ไปอัพ skill ได้นะ แต่หลักๆเลยนะครับ Rogue ที่เราเล่นนะ เราจะมีเหมือนกับ 2 อันอ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆจะเห็นนะครับอ่ะปุ๊บ เดี๋ยวนัทจะสาธิตให้ดูว่ามันทำงานยังไงนะฮะอ่ะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งอ่ะเพื่อนๆเห็นแก๊งพวกนี้ใช่ไหมครับ ถ้าเพื่อนๆตีธรรมดาอ่ะเมื่อกี้มันเป็น skill ของไอ เขาเรียกว่า Hemomancy นะครับ ก็คือเป็น skill นี้ Hemomancy ที่มันเป็นแสงออกมานะครับอ่ะโอเคนี่อ่ะเพื่อนๆดูนะครับอ่ะนัดแปะไปคือเนี่ย stack นัดจะขึ้นแล้วถ้านัดกด space bar ไปนะครับ stack นัดก็จะขึ้นนะครับอ่ะถ้าสมมตินัดฆ่ามอนอ่ะเห็นไหมเดี๋ยวเพื่อนๆดูนะครับนัดจะไม่ทำอะไรเลย นัดจะกดปุ่มเดียวแล้วนัดก็จะไม่ตีมอน แต่มอนจะตายทันทีนะครับ ก็คือมันจะมีเหมือนกับแวมไพร์ออกไปนะรอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวรอดูก่อน ปึ๊บอันนี้ monster มันน้อยแฮะ จะสาธิตให้ดู เพื่อจะได้เห็นภาพ เพราะว่าตอนแรกตอนเล่นนะก็ไม่เห็นภาพเหมือนกัน ไม่มีใครมาบอกด้วย แป๊บหนึ่งนะครับ stack มันเก็บได้เรื่อยๆ อันนี้มันจะโจม ถ้าเราเก็บไว้มันจะโจมตี 200%อันนี้มัน one shot อยู่แล้วอะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวขอเข้าไปดูก่อน อ่ะ เนี่ยเพื่อนๆเห็นแก๊งนี้ป่ะปุ๊บนะครับ เดี๋ยวดูนะ เห็นป่ะแวมไพร์นะก็จะวิ่งไปเลยอ่ะ หรือแม้แต่อย่างนี้ปุ๊บนะครับ ดูนะ อันนี้นัดกด Shadow Step ออกปุ่ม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 เห็นไหมอันนี้ก็คือจะเป็นเหมือนกับการ activate skill นะครับไอ้ Vampiric Curse ง่ายๆนะครับสำหรับ Rogue เราจะ activate ได้แค่ 3 skill เท่านั้นก็คือจะเป็น dash แล้วก็ Shadow Step นะครับ แล้วก็อีกอันซึ่งไม่ค่อยใช้กันก็คือเป็นเหมือนกับ Cutthroat นั่นเองนะ Cutthroat นะครับก็คือประมาณนี้นั่นเองนะ อันนี้ก็คือจะเป็นการ activate เพื่อนๆก็จะเห็น gameplay ข้างบนวิดีโอแล้วนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะโอเค อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ไปก็คือ 1 เป็น Accursed Touch นะครับในการที่ 44%ในการที่เพื่อนๆจะแปะ Vampiric Curse นั่นเองนะครับ และพูดง่ายๆ Curse เนี่ยมันมีโอกาสที่จะ spread ไปให้กับเหมือนกับศัตรูอื่นๆด้วยนั่นเองนะครับ แล้วก็ Vampiric Curse แรงขึ้นอีก 200%นั่นเอง ถือว่าเป็นอะไรที่จำเป็น นัดเรียกได้ว่าน่าจะจำเป็นแทบจะเป็น BiS ของทุกคลาสเลยนะครับ อันนี้นะ Accursed Touch นะครับอ่ะต่อมานะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะเก็บเลเวลแบบอ่ะรวดเร็ว แล้วก็เหมือนกับสนุกนะครับ สามารถใช้ Metamorphosis ก็คือเวลาเรากด Space Bar นะครับ เวลาเรากด Space Bar ปุ๊บ เราจะกลายเป็นค้างคาว และเราจะทำการโจมตีบวกกับติดสถานะ Unstoppable ก็คือสามารถหลุดออกจาก stun CC Slow ได้นั่นเองนะฮะ อันนี้ก็ถือว่าดี แต่ถ้าเพื่อนๆเป็นสายที่อยากจะตีบอสก็ใช้ Moonrise แทนนะอ่ะเพื่อนๆพอจะเห็นเหมือนกับ major หลักๆ แล้วนะครับ แต่ถ้าบางคนต้องการที่จะตีบอสอีกนะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะใส่Flowing Veins ได้ก็คือถ้าสมมติใครเล่นเป็นสาย Poison นะ จะทำให้เราอ่ะโจมตีนะครับ damage ไอเกี่ยวกับ Poison ก็คือ dot นะครับแรงขึ้น 60%นั่นเองนะฮะ ก็คือจะ apply ทั้ง Vampiric Curse Enemy แล้วก็ศัตรูที่เดินไปเดินมาก็พูดง่ายๆ monster ในดันนั่นเองนะฮะ รวมถึงบอสด้วยนะฮะอ่ะไอ้นี่ก็จะเป็น 3 4 อ่ะ ตีเป็น 4 major หลักๆ ที่เพื่อนๆ สามารถที่จะเลือกใช้ได้ตามสถานการณ์ แต่อันที่จะติดตัวไว้ตลอดคือจะเป็น Accursed Touch ส่วนอีก 3 อันนั้นเพื่อนๆ ก็วนตามๆไปนั่นเองนะฮะเออในการที่อยากจะใช้นั่นเองอ่ะหลายๆ คนได้ Calm Familiar มานะครับ ถามว่าดีไหม หลังจากการที่นัดใช้ไม่ว่าจะเป็นเลเวล1ถึงเลเวล3นะครับ ไม่ดีขนาดนั้นครับ เพราะว่า skill ที่เราต้องใช้ก็คือจะเป็น imbuement ถูกต้องไหมimbuement เพื่อที่จะติดBat Familiar ถูกต้องไหมเพื่อที่จะเรียกBat หรือว่าค้างคาวออกมาตี ซึ่ง imbuement ของเราอ่ะมันเป็น skill เปิดก็จริง แต่โอกาสมันไม่ได้เยอะเลยครับ มันแค่ 30%นั่นเอง มันโอกาสแค่ 30%แล้วแบบเขาเรียกว่าพอตีไปมันก็ไม่ทำให้ติด Vampiric Curse ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นเหมือนกับ bait ที่คิดว่าเฮ้ยเหมือนจะดีแต่ก็ไม่ดีนะฮะเหมือนจะดีแต่ก็ไม่ดีโอเค เหมือนจะดีแต่ก็ไม่ดีนะฮะอ่ะโอเค ต่อมาเลยนะครับ ต่อมาเลยเรามาจะมาดู minor นะครับ major เนี่ยจะเป็นเหมือนกับ active skill ที่ทำให้เหมือนกับเราโจมตีได้แรงขึ้นนะครับ minor จะเป็นเหมือนกับ skill ที่ช่วยเหลือ เกี่ยวกับต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น attack speed ใช่ไหม attack speed นู่นนี่นั่นอะไรต่างๆ เพิ่มอะไรมากมายนะครับ หลักๆเลยที่เพื่อนๆจะไม่เอาออกเลยในการเก็บเลเวลนะ ก็คือจะเป็น undying นะครับ undying เนี่ยทุกๆ ครั้งที่เพื่อนๆกด skill อะไรก็ตามเนี่ยหนึ่งตั้งแต่ 1 ยันแบบ ทุกอย่างเลยเนี่ยใน 5 6 skill ที่เพื่อนมีเนี่ยมันจะ heal เพื่อนๆ3%นั่นเองนะ ถ้าสมมติเพื่อนๆเลือดต่ำกว่า 50%นะครับ เพื่อนๆก็จะเหมือนกับได้มาเป็น 6%นั่นเองนะถือว่าง่ายๆมากแต่หลังๆไปอาจจะต้องเอาออกสำหรับ end game หรือถ้าสมมติเพื่อนๆเจอบอสนะครับอ่ะอันนี้แล้วเราก็ใช้เหมือนกับไอ้ cost น้อยมากสำหรับ minor นะอ่ะต่อมานะครับที่ถือว่าเพื่อนๆ ไม่เอาออกอีกอันนึงก็คือเป็น Hemomancy นั่นเองนะครับ Hemomancy your attack deal 80% of the maximum life นะครับ แล้วก็ physical damage อันเนี้ยเป็น skill AOE นะครับ เป็น skill AOE ซึ่งมันจะ combo กับ Puncture ได้ดีมากเลยนะครับ หรือว่า skill basic skill ที่เพื่อนๆเลือกนั่นเองนะ มันจะทำให้เหมือนกับเพื่อนๆโจมตีเป็น AOE มันจะเป็นแสงแดงๆออกไป เพื่อนๆจะเห็นภาพบนหน้าจอนะครับอ่ะมันจะเป็นแสงออกไปปุ๊บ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 นั่นเองนะเออซึ่งมันจะสามารถโจมตีได้ทุกๆ4วินะครับ และยังไม่พอนะครับ เพื่อนๆอาจจะมีฉากใกล้ตายแล้ว แล้วบังเอิญเพื่อนๆตีติดไป ถูกต้องไหมตีติดไป และถ้ามันมี monster ประมาณ 20 ตัว เพื่อนเพื่อนเนี่ยเลือดเพื่อนๆเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 20%ทันทีเลยแบบบูมทีเดียวเลย เป็นแบบช่วยเหลือนัดมาแล้วในหลายสถานการณ์นะครับ แล้วก็อีกอันนะครับ Ravenous นะครับ Ravenous ก็คือจะทำให้เหมือนกับเราตีเร็วขึ้น 40%แล้วก็วิ่งเร็วขึ้นอีกนะครับ เอ้ยไม่ใช่สิ จะทำให้เราเหมือนกับตีเร็วขึ้นจาก total movement ของเรานั่นเองนะ ก็คือประมาณ 40%ก็ถือว่าดีนะครับ เพราะว่าอีกอันน่ะนัดไม่รู้จะใช้อะไรเหมือนกัน แต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะตีแรงคือนัดเน้นเกี่ยวกับ mobility เป็นหลักถูกต้องไหมแบบความรวดเร็วในการตี แต่ถ้าเพื่อนๆอยากตีแรงเคลียร์ monster เร็วๆอีกอันก็คือจะเป็น Prey on the Weak นะครับ Prey on the Weak ดีมากก็คือเหมือนกับคงเดิมกับซีซั่นที่แล้วก็คือเพื่อนๆตีแรงขึ้น 16%นะครับต่อ monster ที่ติด vulnerable นั่นเองนะครับผมอ่ะโอเค แล้วก็เขาเรียกว่ามันทำให้เหมือนกับ monster ที่ติด Vampiric Curse ซึ่งมันจะเป็น combo ได้ดีมากกับไอ Accursed ก็คือพวกเนี้ยเพื่อนๆแทบจะทำให้เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรนะ monster มันจะ combo กับ Accursed ถ้าเพื่อนๆใช้ Accursed เพื่อนๆก็ควรที่จะใช้ Prey of the Weak แทบจะตลอดเวลา เพราะว่ามันจะทำให้เหมือนกับ ทุกๆ ครั้งที่ monster ที่มันติดกระโหลกแดงๆบนหัวเพื่อนอ่ะก็จะติด vulnerable ทันทีเลยนั่นเองนะฮะโอเค ประมาณนี้นั่นเองนะอ่ะอันเนี้ยสองอันเนี้ยควรที่จะเป็น combo ที่แบบจะเป็น2อ่ะ3อันที่เพื่อนๆ ควรที่จะติดตัวไว้ตลอดเวลาไม่ว่าจะเก็บเลเวลหรือ ฆ่าบอสนะครับ ก็คือจะเป็น 1 Accursed Touch 2 Undying 3 ก็จะเป็น Prey of the Weak นะครับ แล้วก็ Hemomancy ก็คือจะเหมาะกับการเก็บเลเวล และถ้าเพื่อนๆไปเจอเหมือนกับ dungeon ที่เป็นบอส เพื่อนๆก็จะเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นได้นะครับ ก็คืออย่างเช่นเพื่อนๆอาจจะไปใช้นี่ Domination ก็สำหรับตีบอส ก็คือ you deal 24%ก็คือตีแรงขึ้น 24%อันนี้เป็นแบบคูณนะ ต่อ monster ที่ติด stun Immobilize Frozen หรือ Fear นั่นเองนะฮะอ่ะอันนี้ก็คือใช้ได้นะสำหรับการตีแต่อันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ อันเนี้ยมันใช้กับบอสไม่ได้สำหรับบอสที่มันแบบติด immune สถานะต่างๆนะ และอันเนี้ยคือนัดใช้อ่ะดีมากเลยมันทำให้เหมือนกับ monster มันให้ monster 35%ปุ่มตายไปเลย execute แบบเพื่อนไปกด space bar หายไปเลยนั่นเองนะ แต่สุดท้ายมันก็ต้องเลือกเอานะฮะแล้วก็มีอีกหลายอันที่ดีก็คือจะเป็นอันนี้ แบบหนึ่งนะอีกอัน ไอเดี๋ยวแป๊บหนึ่งอันนี้ก็ถือว่าดี infection แต่จะใช้ยากไปหน่อยก็คือเป็นการระเบิดนะครับ ตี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  monster ทำ damage ให้ครบ8 stack แล้วมันก็จะระเบิดตูมออกมานะฮะ อีกอันหนึ่งอันนี้ก็ถือว่าดี คือเรียกได้ว่าหลาย ๆ อันมันดีมากขึ้นอยู่กับ play style ของเพื่อนๆนะครับ แต่ถ้าจะให้นัดแนะนำ3อันใช่ไหม3อันที่หลักๆ ที่แทบจะไม่เปลี่ยนเลยก็คือจะเป็น Accursed Touch แล้วก็ Undying แล้วก็จะเป็น Prey on the Weak และอีก 2 อันเพื่อนๆก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้ตามสไตล์ของเพื่อนๆนะครับ ก็คือสามารถใส่ได้ 1 Major แล้วก็ เขาเรียก minor อีก 1 อันนะครับ หลักๆ เพื่อนๆจะสามารถใส่ major ได้ประมาณนัดว่าเต็ม max น่าจะได้แค่ 3 อันนะ 3 อันนี้น่าจะเต็ม max แล้วนะครับแต่ส่วนใหญ่คนมันจะใส่ 2 อัน เพื่อที่จะทำให้combo การแบบใส่อื่นๆได้ง่ายนั่นเองนะอ่ะอันนี้ก็คือเหมือนกับจะเป็นเหมือนกับ Vampiric Power ที่ควรจะหามาได้ จะทำให้เพื่อนๆเก็บเลเวลแล้วก็ทำให้เพื่อนๆรู้สึกเหมือนกับว่า เอ้ยโอเค เราอยู่ในซีซั่น2มากขึ้นนั่นเองนะฮะอ่ะยังไงถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะกดไลค์กด subscribe ให้นัด myrogaming ได้นะฮะนัดไลฟ์ทุกวันนะครับ2ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปมาเก็บเลเวลกับนัดได้มาฟาร์ม Blood Harvest ได้แล้วก็อย่าลืมนะครับ ช่วงนี้เหมือนไม่รู้เหมือนกันว่า Blizzard เขาจะ nerf หรือเปล่า เพราะว่าเพื่อนๆสามารถที่จะฟาร์ม Blood Harvest แล้วก็ได้เหมือนกับ Blood Potion เยอะๆเลยนะฮะแล้วก็อีกทิปหนึ่งนะครับนัดลืมบอกไปว่าการที่เพื่อนๆจะอัพเหมือนกับ Vampiric Power ที่ได้สูงที่สุดนะครับก็คือตอนนี้มัน max แค่เลเวล3การที่เพื่อนๆจะฟาร์มนัดแนะนำให้เพื่อนๆฟาร์มเหมือนกับ Potion Blood เนี่ยอยู่ที่ประมาณฟาร์ม Potion Blood อยู่ที่ประมาณ 4,000 ถึง 5,000 เพื่อนๆจะสามารถอัพ ไอเขาเรียกว่า Vampiric Power ที่มันดีๆ หรือว่าเรียกว่า BiS นะครับ Best in Slot ของเพื่อนๆได้ประมาณ 5-7 อันขึ้นอยู่กับ RNG ของเพื่อนๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับนัดแนะนำให้เพื่อนๆเก็บไว้ใช้หลังจากที่เพื่อนๆได้ Metamorphosis แล้วหรือว่า Accursed Touch แล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆกดไปก่อนหน้านี้ไออันอื่นอ่ะมันจะไม่ขึ้นมาให้เพื่อนๆอัพนะครับโอเค มันก็เหมือนกับเราจะเสีย point ไปโดยปริยายไปอัพอันที่เราไม่ได้อยากได้จริงๆนะครับ เพราะว่าเวลาเรากดปั๊บมันจะสุ่มมา 3 อัน เผลอๆ3อันนี้อาจจะเป็นอันที่เราไม่ใช้เลยก็ว่าได้นะครับ ต่อให้เพื่อนๆไม่ได้ปลดล็อกมันก็ยังจะขึ้นมาอยู่นะครับอ่ะอันนี้ก็คือเหมือนกับมันข้อควรระวังเกี่ยวกับ Vampiric Power นั่นเองนะฮะอ่ะเพื่อนๆก็สามารถที่ดูได้นะครับว่าบิวเป็นยังไง damage มันไม่ได้โจ่งแจ้งเวอร์วังแต่ playstyle สนุกแน่นอนนัดการันตีครับผม